วันนี้ก็เป็นเรื่องของ EA สัมพรรคภาพอิเล็กตรอนหรือ electron affinity หมายถึงอะไรก็หมายถึงพลังงานที่ อะตอมปล่อยออกมา เมื่อไหน เมื่อไหร่ เมื่อ อะตอม รับอิเล็กตรอนเข้าไปเนาะ แล้ว เสถียรขึ้น นั่นแหละ ประมาณนี้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวที่อยากรับอิเล็กตรอนมากเลยก็คือหมู่ อะไร หมู่ 7A ถูกไหม เช่น คลอรีน คลอรีนมีไวเลนซ์อิเล็กตรอน 7 ตัวใช่ไหม จัดเป็น 2 8 7 เขาต้องการอิเล็กตรอนเพิ่มอีก 1 ตัวเพื่อให้ตัวเองเนี่ยครบ 8 ใช่ไหมคะ เมื่อเขารับอิเล็กตรอนตัวนี้เข้าไปแล้วอะ มันก็จะเกิดเสถียรกว่าเดิมถูกไหม พลังงานของเขาจะลดต่ำลง ฉะนั้นเขาก็จะปลดปล่อย พลังงานส่วนเกินเนี่ยออกมา เรียกพลังงานนี้ว่า EA โอเคไหม เนื่องจากว่าเป็นการคายพลังงาน ค่าพลังงานที่ปลดปล่อยมันก็จะติดลบนะคะ โอเค เช่น ลบ 23 กับลบ 230 แบบเนี้ย ไอตัวพลังงานที่ปล่อยมา มันคือ 230 ก็คือมีการปล่อยพลังงานที่มากกว่า 23 แน่นอน แต่ทั้งสองเป็นการปล่อยพลังงานทั้งคู่ เผื่อใครไปเจอในอินเทอร์เน็ตแล้วเห็นค่ามันติดลบ เฮ้ย ยิ่งลบมากไม่ใช่ว่ามันยิ่งน้อยหรอ ไม่ ลบในที่นี้หมายถึงการคายพลังงานออกมานะคะ ให้คีย์ ถ้าดูเป็นบวกคายเป็น ลบถูกไหม ปกติที่เห็นในเคมีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราเรียกไอ้ EA เนี่ยว่าเป็นอีกด้านหนึ่ง ของ IE นะ ส่วนทางกันถูกไหม IE เนี่ยก็คือพลังงานที่ใช้เพื่อ เอาอิเล็กตรอนออก แต่ย้อนกลับไปอีกทางก็คือเราเอาอิเล็กตรอนเข้าไปแล้วพลังงานมันปลดปล่อยออกมา มันก็คือย้อนกลับทางกันนั่นเองค่ะ ถ้าใครจะใช้เผื่อเป็นเทคนิคการจำเนาะ แต่จริงๆแล้วก็ เอาความหมายของมันไปเลยดีกว่า เราจะได้เข้าใจได้ง่ายๆว่ามันคือพลังงานที่ปล่อยออกมาเมื่อเขารับอิเล็กตรอนเข้าไปแล้วเขาเสถียรขึ้น พลังงานเขาก็จะลดต่ำลง แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินนั้นออกมานะคะ หลักๆเลยดู ว่าเป็นโลหะหรืออะโลหะ ถ้าโลหะจะเป็นไง ชอบ ชอบให้ อยากรับไหม ไม่อยากรับ EA ก็จะน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นอโลหะล่ะ อโลหะชอบรับ เมื่อรับแล้วก็จะเสถียรขึ้น EA ก็จะสูงกว่าโลหะนะ 2 ก็คือดูพิจารณาแบบเป็นออร์บิทัลเลยนะคะ ดูในระดับออร์บิทัลเลยนะจ๊ะ โอเค ยกตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบเลย Na กับ Cl นี่ Na อยากให้ ฉะนั้น EA ต่ำ Cl อยากรับ โอเค EA สูงกว่าแน่นอน โอเคไหม แต่ถ้าเป็นระดับออร์บิทัลดูยังไง Na กับ Mg โอเค อันนี้จัดเป็น 1s 2 2s 2 2p 6 แล้วก็ 3 3s 1 ถูกไหม อันนี้ของ Na หมู่สุดท้ายของเขาก็อยู่ที่ออร์บิทัล s มี 1 สปิน ถูกไหม แต่ถ้าเป็น Mg ก็หมู่สุดท้ายของเขาจะอยู่ที่ออร์บิทัล s เหมือนกัน แต่ว่ามี 2 สปิน เพราะอันนี้อยู่หมู่ 2A ถูกไหม อันนี้อยู่หมู่ 1A โอเค เราถามว่า EA ตัวไหนจะมากกว่ากัน ท่านก็ต้องดูว่าเขารับอิเล็กตรอนเพิ่มไปแล้วเขาเสถียรไหม ท่านดูว่าอันนี้มันเต็มแล้วถูกไหม เขาจะรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้าไปอีกได้ไหม อิเล็กตรอนตัวนี้จะไปอยู่ตรงไหนล่ะ มันไม่มีที่ไป ไม่มีที่อยู่ เขาอยากรับไหม ไม่อยากรับ แต่ตรงนี้รับเพิ่มได้ไหม รับเพิ่มได้ไปอยู่ตรงนี้ไง ถูกไหม เมื่อตัวนี้รับไม่ได้แล้ว ก็ไม่คายพลังงานออกมา โอเคไหม นะ ไม่รับไม่คาย ไม่ให้พลังงานออกมา เพราะฉันไม่รับเข้าไปแล้ว แต่ตัวนี้สามารถรับได้ก็จะมีการคายพลังงานออกมา ถ้าเปรียบเทียบ2ตัวกันตัวนี้ก็จะมากกว่านะคะ นิดนึงไม่มากหรอกเพราะเป็นโลหะนะคะ ประมาณนี้ ก็จะมีแนวโน้มคล้ายๆกับค่า IE นั่นแหละนะคะนะ